นี่คือเด็กซ์เตอร์ สุนัขพันธุ์บริทานีสเปเนียลที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เรื่องราวของเด็กซ์เตอร์เริ่มต้นอย่างโศกเศร้า เมื่อตอนเป็นลูกสุนัขมันหลุดออกจากบ้านในเมืองอูเร รัฐโคโลราโด และถูกรถชนอย่างรุนแรง จนทำให้ขาหน้าข้างหนึ่งต้องถูกตัด และอีกข้างหนึ่งก็เสียหายหนัก เคนดี้ปาเสกเจ้าของของเด็กซ์เตอร์คิดว่าจะต้องหารถเข็นให้กับมันใช้ตลอดชีวิต แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ต้องพบกับเด็กซ์เตอร์นอนอยู่บนชั้นบนของบ้านทั้งที่ไม่มีรถเข็นด้วยความสงสัย เธอจึงนำเด็กซ์เตอร์ลงมาชั้นล่างแล้วตั้งกล้องเอาไว้ และสิ่งที่เห็นทำให้เธอตกตะลึง เด็กซ์เตอร์สามารถยืนด้วยขาหลังของตัวเองทั้งสองข้าง และเดินได้เหมือนกับมนุษย์ที่น่าทึ่งก็คือ ไม่มีใครฝึกให้เด็กซ์เตอร์เดินแบบนี้ มันเรียนรู้ด้วยตัวของตัวเองทั้งหมด เด็กซ์เตอร์ค้นพบว่าการเดินด้วย2ขาหลัง รวดเร็วและสะดวกมากกว่าการใช้รถเข็น ปัจจุบันเด็กซ์เตอร์อายุ 10 ปีแล้ว และกลายเป็นคนดังของเมือง มันเดินเล่นรอบเมืองได้อย่างคล่องแคล่ว เข้าร่วมกับขบวนพาเหรด และมีแฟนคลับติดตามในโซเชียลมีเดียหลายแสนคน แน่นอนว่ามีคนสงสัยว่าเจ้าของฝึกให้เด็กซ์เตอร์เดินแบบนี้เพื่อเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า แต่ทั้งเคนดี้และสัตวแพทย์หลายคนยืนยันว่านี่เป็นเพียงแค่วิธีที่เด็กซ์เตอร์เลือกจะปรับตัวเพื่อเอาชนะอุปสรรคด้วยตัวของมันเอง เรื่องราวของเด็กซ์เตอร์เตือนใจเราว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหนักขนาดไหน เราก็ยังมีวิธีลุกขึ้น และก้าวเดินต่อไปได้เสมอ บางครั้ง วิธีที่เราเลือกอาจจะแตกต่างจากคนอื่น แต่ถ้ามันทำให้เราไปถึงจุดหมายได้ ก็ไม่มีอะไรผิด คุณคิดยังไงกับเรื่องราวของเด็กซ์เตอร์แชร์ความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ